กลับมาคนต้นแบบของเราในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมฮะเป็นเรื่องราวชีวิตของชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่ผลักแล้วก็ดึงตัวเองขึ้นมาได้จากความยากจนนะครับเราไปฟังเรื่องราวของคุณป๊อปกันนะฮะผมเชื่อว่าเรื่องราวของคุณป๊อปเนี่ยจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมทุกคนได้ดีเลยครับ
เราเกิดมาจน ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสก็ไม่อยากจะเกิดมาจนแบบนี้อีกแล้ว แล้วเราจะใช้ชีวิตแบบเนี้ยไปอีกนานเท่าไหร่ทำไปจนกว่าเราจะตาย หาเช้ากินค่ำไปวันๆอ่ะ ชีวิตมันก็ได้แค่เนี้ยแหละ เป็นลูกจ้างรายวันอยู่ที่ตลาดไทยครับ ก็ไปอยู่ในร้านสังฆทานขายพวกเครื่องบวชพระครับ มีทั้งธูปเทียน สังฆทาน เครื่องบวช ผมเนี่ยต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาเปิดร้านตอน6โมง มาถึงที่ร้านเนี่ยก็ต้องนั่งจัดของยกของแบกของส่งของคุยกับลูกค้าคือพูดง่ายๆทำทุกอย่างเลยทำแบบนี้ทุกวันไม่มีวันหยุด หยุดวันไหนไม่ได้เงินเพราะผมได้ค่าแรงเป็นรายวัน เคยเชื่อนะไม่มีความจนในหมู่คนขยันแต่ขยันมา3ปีแล้วจนเหมือนเดิมเลยครับสุดท้ายสิ่งที่เราเหนื่อยมันไม่ได้ได้กลับมาในสิ่งที่เราต้องการในชีวิตชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเลยก็เลยเริ่มท้อไม่ได้คิดแล้วว่าสุดท้ายก็ทำไปวันๆแล้วกันใช้ชีวิตไปเรื่อยๆทำไปจนกว่าเราจะตายชีวิตเรามันต้องทำใจเราเกิดมาจนก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งมีโอกาสก็ไม่อยากจะเกิดมาจนแบบนี้อีกแล้วลูกจ้างอย่างเราจะเอาเวลาไปหาโอกาสมันไม่มีหรอกเช้าก็ทำงานกลางวันก็ทำงานเย็นก็ทำงานแค่ตื่นมาทำงานได้มีรายได้ไปวันๆแค่นี้ก็เหนื่อยพอแล้วอะ วันที่เราจะต้องใช้เงินแต่เราไม่มีเงินสิ่งที่เราเจอคือแฟนกดดันกับเรามากๆเลยว่าแล้วเราจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่วันหนึ่งแต่งงานกันวันหนึ่งเรามีลูกแล้วลูกเราจะทำยังไง
แล้วถ้ามีลูกล่ะ จะทำยังไงจะให้เขาอยู่แบบนี้หรอ จะให้เขามีชีวิตแบบเราเนี่ยนะ เป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ
ทำไมชีวิตมันเฮงซวยอย่างนี้วะ
เวลาโดนบีบคั้นเรื่อยๆมันก็เริ่มต้องหาทางออกหาโอกาสไปนั่งค้นหาหลายๆอย่างที่เราจะทำได้วันนั้นโชคดีมากไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งบนโลกออนไลน์ไม่ได้รู้จักหรอกครับว่าพี่เขาเป็นใครแต่รู้อย่างเดียวว่าพี่เขาอดีตเป็นลูกกรรมกรก่อสร้างพลิกชีวิตทำออนไลน์4ปีมีกำไรเป็น100 ล้านแล้วผมไปเจอประโยคนึงครับพี่เขาบอกว่าขยันเป็นเรื่องที่ดีแต่ขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยมันก็เลยทำให้ตัวผมเองรู้แล้วว่าเฮ้ยสุดท้ายไอ้ที่เราจนน่ะมันไม่ใช่เพราะว่าเราขยันไม่พอแต่มันเป็นเพราะว่าเรายังขยันไม่ถูกที่ ก็เลยได้ไปเรียนออนไลน์ แล้วก็ไปเอาวิชาความรู้ที่พี่เขาสอน ผมได้วิชาความรู้ตรงนี้มานะครับในระยะเวลาเพียงแค่ 3 เดือน ผมสามารถจับกำไรหลักแสนในชีวิต ตอนนั้นเนี่ยขายออนไลน์ได้กำไรมา 200,000 บาท แล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้วิธีการทุกวันนี้ครับ ผมสร้างยอดขายบนโลกออนไลน์ 2 ปีกว่ามากกว่า 200 ล้านแล้ว มันเริ่มต้นจากการที่เราไม่ได้ดูถูกตัวเอง ว่าเราเกิดมาจน เกิดมามีชีวิตลำบาก แต่เราเปิดรับที่จะเริ่มต้นเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง จนมันทำให้ชีวิตเราทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปแบบตลอดกาลเลย แล้ววันนี้ตัวเรามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินของเราไปแบ่งปันให้กับทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นได้แบบเรา แต่ผมมีความเชื่อเรื่องหนึ่งครับว่า การที่เราแบ่งปันความรู้ให้กับผู้คนนี่แหละมันคือการช่วยเหลือคนแบบยั่งยืนกว่า วันนี้ผมก็เลยมาจัดคอร์สโดยการถ่ายทอดวิชาความรู้ที่ไม่ใช่จากในตำรา แต่เอาวิชาความรู้จากประสบการณ์ที่เราขายของบนโลกออนไลน์จริง ๆ มาสอนให้เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องไปลองถูกลองผิดด้วยตัวเอง โดยเฉพาะเทคนิคเนื้อหาในการเข้าถึงกลุ่มตลาดที่ไม่รู้จักเรียนรู้เรื่องการทำเพจการยิง ad โฆษณา การเจาะจงกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็การตอบแชทเพื่อปิดการขาย เราจะสามารถขายของบนโลกออนไลน์จนมียอดขายหลักล้านไปจนถึงหลักร้อยล้านได้เลย คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อในสิ่งที่ผมพูดแต่ขอแค่วันนี้คุณเปิดใจ แล้วเข้ามาลองดูด้วยตัวคุณเอง แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าออนไลน์มันไม่ได้เป็นแค่ทางเลือกอีกต่อไป แต่ออนไลน์มันคือทางรอดเดียวที่จะทำให้ชีวิตของเราดียิ่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ผลลัพธ์ในชีวิตนะครับมันก็ทำให้เราได้บ้านในฝันเร็วกว่าที่เราคิดไว้ แล้วทุกวันนี้เรายังได้มีโอกาสนะครับขับรถในฝันที่เรียกว่ารถเฟอร์รารี่ซึ่งก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าชีวิตลูกจ้างอย่างเราจะขับเฟอร์รารี่ได้แบบเขา นอกเหนือจากคำว่าเงินที่คนเราค้นหาคือเราได้เวลา เราเอาเวลาที่เราได้ไปใช้กับคนที่เรารัก เรามีเวลาในการใช้เงิน มีเวลาในการใช้ชีวิตเงินมันสำคัญนะ แต่ผมว่าเวลาสำคัญยิ่งกว่าเงินอีก วันนี้ลูกจ้างรายวันอย่างผมยังทำได้ ผมก็เชื่อนะครับว่าทุกๆคนสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เช่นกัน ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา แล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
สุดยอดจริงๆเลยนะฮะชีวิตเรื่องราวของคุณป๊อปเนี่ยนะฮะความจนไม่น่ากลัว
ค่ะ
แต่อย่าไปกลัวนะฮะหาจังหวะสู้กับมัน
อืม
แล้วก็พาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในโอกาสที่เหมาะสม อยู่ในจังหวะที่เหมาะสม สิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากชีวิตของคุณป๊อปเนี่ยนะฮะก็คือ1ละฮะเรื่องของโอกาส
ค่ะ
และ 2 คือสถานที่ที่เหมาะกับคุณ อาจจะกำลังรอคุณให้คุณเดินเข้าไปอยู่ก็ได้นะปรึกษาคุณป๊อปได้เลยนะครับ
ค่ะ